แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองสี่ครับผมตัวเน้นศูนย์ศูนย์กับสี่หกนะครับ เด่นศูนย์รองสี่เน้นศูนย์ศูนย์กับสี่หกรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่หนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผมคลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับผม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นสี่นะครับ เด่นศูนย์รองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้สองศูนย์ศูนย์ครับ ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสี่สี่หกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสองศูนย์ศูนย์ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สี่สี่หกครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นศูนย์เด่นสามตัวสองศูนย์ศูนย์นะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์สองครับผม เด่นศูนย์รองสี่นะครับผมเด่นรองรวมกันศูนย์สี่ครับ ต่อไปเป็นรองครับผมรองสี่นะครับรองสามตัวสี่สี่หกครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้สี่สองครับผม สี่สองก็จะมาจากสี่สี่นะครับผมสี่สองตัวครับ สุดท้ายเลยสี่หกครับผม ตัวกันไม่มีนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมแนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองสี่ครับผม เด่นสามตัวสองศูนย์ศูนย์รองสามตัวสี่สี่หกครับ เด่นศูนย์รองสี่นะครับผมเด่นสามตัวสองศูนย์ศูนย์รองสามตัวสี่สี่หกครับผม เด่นสองตัวครับผมศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่รองสองตัวสี่สอง สี่สี่ สี่หกครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่รองสองตัวสี่สอง สี่สี่ สี่หกตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นศูนย์รองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นศูนย์รองสี่ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ ศูนย์ศูนย์ครับผมอ่าปากกาไม่ติด ศูนย์ศูนย์นะครับผมศูนย์ศูนย์กับสี่หกครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์กับสี่หกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ